หากชอบช่อง SO Report by Sir-Oh ของเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรานะครับ
สำหรับเพื่อนๆที่อยากเชียร์ลิเวอร์พูลถึงขอบสนามแอนฟิลด์ร่วมทริปกับน้องกิฟจังสุดสวยในแมตช์ปะทะกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ TOKEN Travel Thailand จัดให้ เพียงบอกดูมาจากช่อง Sir-Oh รับโปรเดือดมาสี่จ่ายสามหรือมาแพ็คคู่ก็รับส่วนลดทันทีรวมกันถึง สี่หมื่น บาท สนใจรายละเอียดเพิ่มเติมคลิกได้ที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิป หรือแอดไลน์แค่สแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่หน้าจอตอนนี้ได้เลยครับ สวัสดีแฟนหงส์แดงลิเวอร์พูลทุกท่านครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับสรุปข่าวเด่นลิเวอร์พูลประจำวันที่ สี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดย SO Report by Sir-Oh ซึ่งวันนี้ผมก็ได้คัดข่าวเด่นประเด็นดัง มาแบบเน้นๆ ห้า ข่าว ให้เพื่อนๆได้ติดตามกันเช่นเคย แต่ก่อนอื่นขอขอบคุณผู้สนับสนุน หากใครอยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ กับเว็บไซต์ใหม่มาแรง ระบบออโต้จัดเต็ม สนุกได้ทุกแมตช์สนใจคลิกได้ที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปเลยครับ เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยควันหลงเกี่ยวกับเรื่องราวของการเสริมทัพนักเตะหน้าใหม่ของทีมเรา จากนักข่าวที่น่าเชื่อถือได้อย่างทางเจมส์ เพียร์ซเหยี่ยวข่าวสายลิเวอร์พูลจากทาง The Athletic มันชัดเจนว่าในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาเราต้องการมิดฟิลด์ตัวใหม่เข้ามาเสริมทัพเป็นอย่างยิ่ง ก่อนท้ายที่สุดจะลงเอยด้วยการยืมตัวอาร์ตูเมโลมิดฟิลด์ชาวบราซิเลียนมาจากทางม้าลายยูเวนตุสพร้อมออปชั่นซื้อขาด อย่างไรก็ตามเขาก็ยังไม่ใช่เป้าหมายเบอร์หนึ่งของทีมเรา เมื่อมันไม่ใช่ความลับเลยว่าเยอร์เก้น คล็อปป์นายใหญ่เฮฟวี่เมทัลอยากได้ตัวทางจู๊ด เบลลิงแฮมห้องเครื่องอนาคตไกลมาจากทางเสือเหลืองโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ ทว่าอุปสรรคใหญ่ของดีลนี้คือการที่ต้นสังกัดของนักเตะไม่ต้องการจะเสียซุปเปอร์สตาร์ไปถึงสองคนพร้อมกันในตลาดรอบเดียว หลังจากขายทางเออร์ลิง เบราท์ ฮาลันด์ไปให้กับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้แล้ว นั่นทำให้พวกเขาปฏิเสธการปล่อยตัวเบลลิงแฮมออกมาอีกคน แต่ล่าสุดเพียสก็ได้ยืนยันผ่านทางคอลัมน์ของเขาใน The Athletic เลยว่าลิเวอร์พูลจะรื้อฟื้นดีลนี้ขึ้นมาใหม่ในปีหน้า แม้ว่ามันอาจจะต้องทุ่มเงินค่าตัวของนักเตะทะลุหลัก หนึ่งร้อย ล้านปอนด์ซึ่งจะทำให้เขากลายมาเป็นนักเตะที่มีค่าตัวแพงที่สุดตลอดกาลในประวัติศาสตร์สโมสรคนใหม่ของทีมเราเลยก็ตามที จู๊ด เบลลิงแฮมมีชื่ออยู่ในลิสต์ลำดับสูงสุดของเยอร์เก้น คล็อปป์เลยนะ เพียส ระบุ เขาไม่ได้ต้องการตัวเลือกลำดับรองๆลงไป มันทำให้เขาพร้อมที่จะใช้งานนักเตะเท่าที่มีอยู่ไปก่อน นั่นเป็นเพราะว่าโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ไม่ต้องการจะขายเบลลิงแฮมออกมาในช่วงซัมเมอร์นี้ แต่ลิเวอร์พูลก็ยังคงหวังที่จะเซ็นสัญญากับดาวเตะทีมชาติอังกฤษที่มีค่าตัวถึง หนึ่งร้อย ล้านปอนด์ในปีหน้า เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวที่สองของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆกลับมาดูควันหลงจากผลการแข่งขันเมื่อคืนที่ผ่านมาระหว่างทีมของเรากับทางทอฟฟี่สีน้ำเงินเอเวอร์ตันกันบ้าง เมื่อเราทำได้เพียงบุกไปเสมอที่กูดิสันพาร์คศูนย์ประตูต่อศูนย์ในเกมที่ทางดาร์วินนูนเยสหัวออกตัวใหม่พ้นโทษแบนกลับมาได้ลงสนามเป็นตัวจริงและก็มีโอกาสเข้าทำหลายต่อหลายครั้งแต่ไม่สามารถที่จะยิงผ่านมือทางจอร์แดนพิคฟอร์ดที่เข้าฟอร์มเสียเหลือเกินในเกมนัดนี้ไปได้ นั่นทำให้นักข่าวเข้าไปสอบถามกับคล็อปเลยว่าการที่นูนเยสพลาดโอกาสไปเช่นนั้นจะกลายมาเป็นประเด็นอีกหรือไม่อย่างไรซึ่งนายใหญ่ชาวเยอรมันก็คิดว่ามันไม่ใช่เรื่องที่น่าเป็นกังวลใจอะไรเลย ไม่เลยนะเขาเริ่มต้นกับการหลอมรวมตัวเองเข้ากับทีมและจากนั้นก็ต้องหยุดไปนั่นคือสิ่งที่มันเกิดขึ้นคล็อปกล่าว เราลงเล่นอยู่ตลอดเวลามันทำให้เราไม่สามารถที่จะฝึกซ้อมกันได้อย่างเหมาะสม แต่แม้กระนั้นในการฝึกซ้อมเขาก็ดูดีมากๆเลยนะทว่าเขายังคงต้องปรับตัวอยู่ในเกมเมื่อคืนนี้เขาก็มีโอกาสทำประตูเขามีโอกาสจะยิงเบิกร่องให้กับเราด้วยซ้ำแต่มันมีทางจอร์แดนพิคฟอร์ดอยู่ที่นั่น อย่างไรก็ตามผมก็มั่นใจว่าเขาจะยิงประตูได้แน่กับจังหวะเหล่านั้นในอนาคตเรื่องนี้ชัดเจนเลย เมื่อวานนี้มันเป็นเกมที่ตึงเครียดมากมันทำให้เราต้องทำการตัดสินใจ ก่อนหน้านี้บ๊อบบี้ เฟอร์เมโนก็ได้รับบาดเจ็บจากนั้นเขาต้องลงเล่น สองถึงสาม เกมติดต่อกันซึ่งเขาก็ทำได้ดีมากๆแต่การเล่นวันพุธเราต้องมาต่อเกมวันเสาร์อีกมันไม่ใช่เรื่องที่ง่ายเลย นั่นคือเหตุผลว่าทำไมเราถึงเลือกดาวินให้ลงสนามเป็นตัวจริงและเขาก็ได้เล่นไป แปดสิบ นาทีดังนั้นไม่เลยเราไม่ได้เป็นกังวลใจเกี่ยวกับสถานการณ์ของเขาทุกอย่างโอเคดี ไหนๆก็พูดถึงเรื่องราวเกี่ยวกับแนวรุกของเรากันไปแล้วข่าวที่สามของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆมาดูประเด็นของอีกหนึ่งนักเตะคนสำคัญที่สุดในแดนหน้าของเราอย่างทางโมฮัมเหม็ด ซาลาห์กันบ้าง เมื่อนักข่าวก็ยิงคำถามไปยังเยอร์เก้น คล็อปป์อีกว่าได้วางหมากให้ซาลาห์ทางออกมายืนริมเส้นบ่อยเกินไปหรือไม่จนแทบจะไม่ค่อยได้เห็นเขาขยับเข้ามาด้านในเพื่อหาโอกาสในการทำประตูซึ่งในประเด็นนี้คล็อปป์ก็ได้ออกมาปฏิเสธแบบทันควันเลยว่าซาลาห์ก็เล่นตามปกติซึ่งเป็นแท็กติกที่ลิเวอร์พูลใช้มาโดยตลอดและเกือบจะทำประตูให้กับทีมได้ด้วยซ้ำในเกมเมื่อคืนที่ผ่านมา ไม่เลยนะคล็อปป์กล่าว มันก็ไม่มากกว่าในฤดูกาลอื่นๆหรืออะไรก็ตามผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าพวกคุณมองเห็นอะไรในเรื่องเหล่านั้นเพราะเราต้องการโมซาลาห์ในตำแหน่งนี้ เราต้องการโมและเราก็มีเขาอยู่ตลอด หลายครั้งที่เราได้เห็นเขาขยับเข้ามาเล่นตรงกลาง เมื่อวานนี้ก็เป็นอีกครั้งที่เราต้องการให้นักเตะขยับเข้ามาเล่นตรงกลางกันมากขึ้น แต่เห็นได้ชัดเลยว่าเราไม่ได้มีเวลามากเพียงพอในการซ้อมแผนเหล่านี้มานะ นั่นทำให้มันมีหลายจังหวะที่เราต้องให้โมถอยต่ำลงมา และก็รวมถึงทางหลุยส์ดีอาร์สด้วย มันทำให้พวกเขามีอิสระในการเล่นมากยิ่งขึ้น ต้องไม่ลืมว่าเรายังมีดาร์วินนูนเยสคอยยืนกดดันแนวรับสุดท้ายของคู่แข่งอยู่แล้ว แต่คุณก็พูดถูกอยู่อย่างหนึ่งว่านี่อาจจะไม่ใช่แผนการเล่นที่เราได้ฝึกซ้อมกันมามากเท่าที่ควร อย่างไรก็ตามผมก็ไม่คิดว่าในการแข่งขันฤดูกาลนี้ โมได้ถูกถ่างออกมายืนริมเส้นมากจนเกินไปหรอกนะ มันมีแค่บางครั้งและเขาเองก็เกือบจะทำประตูได้ในนาทีสุดท้ายของเกมด้วย ไปกันต่อเลยกับข่าวที่สี่ของวันนี้ยังคงอยู่กับบทสัมภาษณ์ของทางเยอร์เก้น คล็อปป์อีกเช่นเดียวกัน แต่ขยับมาดูความคิดเห็นของเขากับทีมคู่แข่งอย่างทางเอเวอร์ตันกันบ้าง เราต้องยอมรับความเป็นจริงกันเลยว่าเมื่อคืนนี้ไม่ใช่ว่าทีมของเราจะไม่มีโอกาสในการคว้าชัยชนะ แต่ส่วนหนึ่งก็ต้องยกเครดิตและให้ความดีความชอบกับทางจอร์แดนพิกฟอร์ดผู้รักษาประตูของพวกเขาที่โชว์ฟอร์มระดับเทพสามารถป้องกันลูกยิงเอาไว้ได้ทั้งหมด นั่นยังไม่นับรวมการยิงชนเสาและชนคานไปอีกหลายครั้งที่ช่วยให้ทางเจ้าบ้านรอดตัวไปได้ ซึ่งนั่นก็ทำให้คล็อปออกมากล่าวชื่นชมมือกาววัย ยี่สิบแปด ปีรายนี้เป็นการพิเศษหลังเกม ว้าว คุณจะไปสามารถทำอะไรได้ล่ะ คล็อปกล่าว มันเป็นเกมดาร์บี้แมตช์ที่ยอดเยี่ยมมากๆ มันเข้มข้นอย่างยิ่งยวด และมันก็มีจังหวะการเซฟที่น่าตื่นตาตื่นใจมากมาย จอร์แดน พิกฟอร์ดได้โชว์การซูเปอร์เซฟแบบน่าเหลือเชื่อไปอย่างน้อยถึง หก ครั้งแบบเห็นกันจะๆเลยนะ ขณะเดียวกันเราก็ยังมีการยิงชนเสาและชนคานรวมไปอีกถึง สาม ครั้งด้วยกัน เขาเซฟไปเยอะมากเลยนะในเกมนัดนี้ ผมเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่าผมคุมทีมลงเล่นในเกมดาร์บี้แมตช์มาแล้วทั้งสิ้นกี่นัดกัน แต่แน่นอนว่ามันเป็นงานที่ยากเสมอเมื่อเราต้องบุกมาเยือนที่สนามแห่งนี้ ทางฝั่งของเอเวอร์ตันเองก็เกือบจะยิงประตูได้เหมือนกัน แต่ถูกจับเป็นลูกล้ำหน้าไปก่อน จากนั้นพวกเขาก็ยังมีโอกาสทองของทางเนอัลโมเป ซึ่งทางอาริซอนของเราก็โชว์ซูเปอร์เซฟสุดสวยให้เห็นเหมือนกัน เขาใช้การเซฟโดยอาศัยปฏิกิริยาที่ยอดเยี่ยม มันน่าเหลือเชื่อมาก ดังนั้นแน่นอนว่าเราต้องให้คำชื่นชมกับเขา และเช่นเดียวกันกับทางจอร์แดนพิกฟอร์ดก็ด้วย เรามาปิดท้ายกับข่าวที่ห้าซึ่งเป็นข่าวสุดท้ายของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆขยับมาดูผลงานของอีกหนึ่งนักเตะที่ทำได้อย่างยอดเยี่ยมเสียเหลือเกินเรียกได้ว่าอุดเสียงนักวิจารณ์ทั้งหลายได้เสียสนิทในเกมนี้ เขาคนนั้นก็คือโจโกเมสปากกหลังเลือดผู้ดีของเรานั่นเองหลังจากในช่วงที่ผ่านมาเราไม่ค่อยจะได้เห็นฟอร์มการเล่นของเขาเหมือนในฤดูกาลที่ช่วยให้ทีมคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกมาครองได้เลย อย่างไรก็ตามในเกมกับเอเวอร์ตันเมื่อคืนนี้นั้นโกเมสแทบจะไม่มีข้อผิดพลาดให้เห็นเว้นแต่เพียงจังหวะเดียวที่ไปเสียท่าให้กับเนอัลโมเปก่อนที่ฟานไดจะเข้ามาช่วยแต่บอลเจ้ากรรมก็ยังไปเข้าทางของทอมเดวีได้จิ้มไปชนเสาแบบเต็มๆทว่าหากเรามองในภาพรวมของเกมการแข่งขันทั้งหมดแล้วผลงานของโกเมสถือว่าทำได้อย่างยอดเยี่ยมมากและสิ่งที่สามารถยืนยันเรื่องเหล่านี้ได้ดีที่สุดก็คือตัวเลขในเชิงสถิติที่ได้ถูกเปิดเผยออกมาหลังเกม เมื่อเขาได้บอลไปมากถึง เก้าสิบเจ็ด ครั้งเทียบเท่ากับคู่หูในแดนหลังอย่างทางฟานไดและโกเมสก็มีจังหวะที่สร้างสรรค์โอกาสจากการวางบอลยาวให้กับดาร์วินนูนเยสได้พักอกยิงใบไม้ร่วงไปชนคานเกือบจะเป็นแอสซิสต์ ในส่วนของเกมรับเจ้าตัวก็โดดเด่นอย่างยิ่งยวดเมื่อเข้าแท็กเกิลสำเร็จแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มในเกมนี้และตัดบอลจากคู่แข่งได้สามครั้งซึ่งก็มากที่สุดเหนือกว่าผู้เล่นคนใดภายในทีมของเรา นอกจากนี้เขายังเคลียร์บอลในจังหวะสำคัญไปอีกสามครั้งและเอาชนะในการดวลลูกกลางอากาศกับคู่แข่งได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ในเกมนี้ด้วยเช่นเดียวกัน แล้วเพื่อนๆล่ะคิดเห็นอย่างไรกันบ้างร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลยแล้วเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ